สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกันและลัคนากัน ประจำเดือนธันวาคม 2564 คลิปนี้ดวงการเงิน การงาน ความรักและสุขภาพ ของชาวราศีกันประจำเดือนธันวาคม ดวงนี้นะคะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศี ถูกใจแบบไหนหรือดูแบบไหนแล้วมันตรงกับเรามากที่สุดก็เลือกแบบนั้น ส่วนหลักเกณฑ์ในการแบ่งวันที่ ใช้หลักเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือแม้แต่การผูกลัคนาเองก็ตาม ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนราศีกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท เจาะลึกเฉพาะความรัก 3 คำถาม 99 และใครอยากจะโทรคุย 20 นาที 20 นาทีโทรคุย259 30 นาทีโทรคุย 379 บาทค่ะ กรณีอยู่ต่างประเทศก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งทักมาในกล่องข้อความเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ และใครสนใจ lock screen wallpaper เสริมดวง 239 เทียนมงคลเสริมดวง 199 มีให้ทุกอย่าง อยากได้แบบไหนเอาให้เฮงเอาให้ปังกันทุกคน ส่วนคลิปนี้ดูไว้ประกอบการตัดสินใจสิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้างในเดือนธันวาคมนี้ สิ่งที่ต้องเตือนอย่างแรก อย่าหาเรื่องใส่ตัว อย่าหาเรื่องใส่ตัว 1. อย่าหาเรื่องเสียตังค์ อะไรก็ตาม อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องอยากจะซื้อไม้ด่าง อยากจะซื้อกล้วยด่าง อยากจะลงทุน เก็บความอยากของคุณไว้ค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่ไพ่อะไร ไพ่5เหรียญถูกหลอกถูกโกง ลงทุนแล้วเจ๊งกระบงค่ะ อยู่เฉยๆสบายใจ ไม่ต้องวุ่นวายให้ลำบาก ใครมีงานประจำก็ทำไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน แต่อยากทำจริงๆก็เริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าช่วงนี้เล่นหุ้นหุ้นก็ตก ปล่อยเงินกู้ก็ไม่ได้คืน ตั้งวงแชร์ก็ล้ม บอกเลยว่าอย่าหาเรื่องเสียตังค์เด็ดขาด ถ้าไม่อยากถูกหลอกถูกโกง มีหนี้สิน มีหนี้ศูนย์ภละลุงลัง เตือนแล้ว เพราะอะไรเงินอย่างอื่นมันดีอยู่แล้ว ไพ่9เหรียญเนี่ย การเจรจาให้ได้เงิน การเจรจาให้ได้รับผลประโยชน์ การขายทรัพย์สิน การขายที่ดินแบ่งกันได้รับผลประโยชน์ บางคนได้ทรัพย์สมบัติ บางคนได้รับมรดก เพราะฉะนั้นอย่าหาเรื่องเสียตังค์ แต่อยากซ่อมบ้านซ่อม อยากซ่อมรถซ่อม อยากเปลี่ยนมือถือใหม่ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ เปลี่ยน ถ้าวางแผนจะใช้เงินซื้ออะไรหรือซ่อมอะไร จัดการได้ แต่ต้องระมัดระวังให้ดี The Tower เนี่ย รายจ่ายไม่คาดฝัน รายจ่ายที่มาแบบโอ้ไม่คิดว่ามันจะมา แต่สุดท้ายมันก็มาแล้วเราก็ต้องได้จ่าย ดังนั้นวางแผนไว้ให้ดีๆ คนราศีกันย์เป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่ง จงใช้พรสวรรค์ที่ติดตัวมาให้เป็นประโยชน์ เรื่องงานเนี่ย หลายๆคนจบมาได้งานไม่ตรงสาย มีทักษะอย่างอื่น มีพรสวรรค์อย่างอื่นที่ได้ติดตัวมา สามารถทำให้หาความรู้เพิ่มเติมได้ ไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา นี่คือราศีกัน รักและอยากทำสิ่งไหน ให้พรสวรรค์นำพาไป ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซี อยากเรียนดูหมอดู ไม่ได้ห้าม เพราะว่าไพ่เซนขึ้น ไพ่ลางสังหรณ์ขึ้น ผู้อย่างรู้ก็ขึ้น สามารถทำได้เรียนได้ ส่วนใครที่ทำงานประจำ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความจู้จี้จุกจิก The Tower มันเป็นไพ่บ้านแตก บ้านแตกคือสิ้นสุดความสัมพันธ์ ทะเลาะกันบ้านแตก ทะเลาะกันวันนั้น ยื่นใบลาออกทันที หรือบางคนต้องสังเกตนะ ที่ทำงานของตัวเองตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินหรือเปล่า จ่ายเงินเดือนไม่ครบไหม หรือยังไง ไพ่ The Tower มันเป็นไพ่ถูกออกจากงานกระทันหัน ถูกเลิกจ้างกระทันหัน หรือตัวเรามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแล้วตัดสินใจลาออกจากงานกระทันหัน ดังนั้นมีสติไม่ทะเลาะกับใครดีที่สุด ไม่เถียงกับใครดีที่สุด น้องๆจบใหม่ จบมาแล้วทำงานไม่ตรงสายก็ได้ หนูไม่ต้องยึดติดว่าหนูจบคณะนี้ ด้านนี้แล้วหนูต้องทำงานแบบนี้เสมอไป ใจหนูอาจจะรักอย่างอื่น พรสวรรค์หนูอาจจะไปด้านอื่น มากกว่าด้านที่ได้เรียนมาก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ผิดถ้าจะทำงานไม่ตรงสาย แต่ถ้าจะร่วมหุ้นลงทุน พันธมิตรดี เพื่อนฝูงดี คนที่คีมีตรงกัน ไปไหนไปกันร่วมหัวจมท้าย ดีนะ ถ้าอยากจะลงทุนกับเพื่อน เป็นการกระจายความเสี่ยง แต่ต้องตกลงเรื่องผลประโยชน์ ให้มันตรงกัน เธอเท่าไหร่ ฉันเท่าไหร่ แล้วทำอะไรบ้าง ส่วนเรื่องของการงานที่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหน หรือไม่ทำอะไร อยากจะอยู่ที่เดิม ความก้าวหน้ามี แต่อย่างที่บอกไปอย่าทะเลาะกับใคร เดอะสตาร์ลงมือทำได้เลย หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ แล้วเราจะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท หรือผลงานของเราจะเข้าตากรรมการ ดังนั้นทุกอย่างของชาวราศีกันย์ เพียงแค่ท่านลงมือทำแล้วมันจะสำเร็จสมหวังดังใจตามแผนทุกอย่าง พยายามอย่าเล่นนอกเกม พยายามอย่าผิดแผน เพราะถ้าผิดแผนปุ๊บมันพังหมด บอกชาวราศีกันเลยนะ ถ้าผิดแผนปุ๊บพังหมดทันที ใช้ชีวิตตามทางที่เราวางไว้ ตามแผนที่เราวางไว้ อย่าใจร้อน อย่าทะเลาะกับใคร แล้วอย่าหาเรื่องเสียตังค์ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ย keyword ก็คือ คนไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตนะจ๊ะ คนที่คบกันอยู่ทะเลาะกันไปหลายรอบ ฉันงอนเธอง้อ ฉันง้อเธองอน เป็นแบบนั้น มันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าบ้านแตก บางคนน่ะแฟนเจ้าชู้ พาคนนั้นไปดูหนัง พาคนนี้ไปกินข้าว แล้วมันดันมีเพื่อนสนิทของเราที่มันหวังดีกับเรา คาบข่าวมาบอก คนราศีกันที่มีคู่ทำอะไรให้รอบคอบ ถ้าเป็นกรณีตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังโป๊ะแตก เพราะถ้าโป๊ะแตกปุ๊บก็ทะเลาะกันบ้านแตกได้เช่นกัน ดังนั้นใครที่รับแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ได้ จะมีการทะเลาะกันครั้งใหญ่ ถ้ายังอยู่ด้วยกันได้แสดงว่าคนนี้คือคู่แท้ แต่ถ้าอยู่กันไม่ได้ต้องจบต้องเลิก นั่นแสดงว่าคนนี้คือตัวหลอก ส่วนคนโสดขอแสดงความยินดี คนโสดคือดีมากนะราศีกัน ได้เจอคนที่ถูกใจโดยที่คุณเองก็ไม่คาดฝันเหมือนกัน เดอะสตาร์พบรักแท้เจอคู่แท้ คนคนนี้ถ้าเป็นภาษาลิเกก็คือ เธอคือลมหายใจที่ฉันตามหา เธอคือส่วนเติมเต็มที่หายไปที่ฉันตามหา โซเมต คนคนนี้เป็นคนที่เคมีตรงกันกับคุณทุกอย่าง เข้ากับคุณได้ทุกอย่าง แล้วก็ไปไหนไปกัน ร่วมมือร่วมใจ เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย คุณพึงพอใจในตัวเขา เขาพึงพอใจในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคนโสดดีมากๆกับการที่จะได้เจอคู่แท้ หรือ The Magician เบื้องบนเขากำหนดมาให้เจอกัน จะบอกว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสก็ได้ แต่หลายๆคนบอกอาจารย์หนูเพิ่งบ้านแตกมา หนูเพิ่งอกหักมา ไพ่อกหักเนี่ย9เหรียญเขาบอกฉันสวยและรวยมาก ฉันหล่อและรวยมาก อกหักแล้วไงอยู่คนเดียวก็ได้ปลูกผักไป เลี้ยงปลาไปเลี้ยงหมาไป หรือว่าปลูกบอนสีไปอยู่คนเดียวสวยๆรวยๆไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัวไม่ต้องหาเหาใส่หัวก็ได้ง่วนอยู่ตรงนั้นน่ะมีความสุขอยู่กับตรงนั้นน่ะแค่ได้อยู่กับตัวเองแล้วก็มีเงินมั่นคงแค่นั้นก็คือจบ สุขภาพระมัดระวังภายในช่องท้องเกี่ยวกับ ปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ปวดช่องท้องช่องท้องอาจจะเป็นเรื่องของน้ำอาจจะเป็นเรื่องของของเหลวหรืออีกอันหนึ่งก็คือเลือดระบบไหลเวียนเลือดระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็จะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ร้ายแรงแล้วช่วงนี้คนราศีกันป่วยบ่อย ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์หน่อยนะหรือทำบุญซ่อมเมมสร้างเมมเผาศพหน่อยนะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงแล้วก็ช่วงนี้อย่าหาเรื่องเสียตังค์เด็ดขาดย้ำอีกครั้งนอกนั้นลางสังหรณ์แม่นเซนแม่นช่วยคิดช่วยตัดสินใจได้ไหว้หลวงปู่ฤาษีพ่อหมอชีวกโกมารภัจเสริมดวงเรื่องของสุขภาพนอกนั้นอย่างอื่นไม่มีอะไร สามารถทักแชทมาดูดวงได้แม่หมอยินดีให้บริการอยากดูดวงส่วนตัวก็ดีอยากได้ lock screen ก็ได้อยากจุดเทียนมงคลเสริมดวงก็ได้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ